เที่ยวหา ทอง ตากแดดหน้าหนาว เห็น อย่างนี้ จะวอนคุณพ่อ เรียกให้น้อง แหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดี จึงรีบมาขอ จะรอถึงวัน ที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ พ่อ น้องก็รักพี่ อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึง จึงได้ รอ อย่ามา ร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
รับฟังเสียงจากน้องนุ่นเนตรชนกท่านผู้ชมครับ
อ้าวทีมนักแสดงสมทบมาแล้วครับมาเพิ่ม ทีมตามน้องนุ่นเยอะมากเลย
นึกถึง ชีวิต ของ วาสนา เหมือนถูกนำพาความทุกข์ อนาคต หมดสุข มี แต่ความทุกข์ เศร้า หมอง ขาดคนนำพา เป็นเพื่อน ยังขาดแม้เรือน รับรอง วาสนา แหม อยู่กับคนนี้ไม่เหงาหรอกนะ แม่สาวดวงดาวนี้ อายุได้ สิบเจ็ดปี หนูยังไม่มีลูกผัว แล้วหนูจะอยู่ไปได้ยังไง ไอ้นั่นแหละมันใหญ่เกิน
อะไร เดี๋ยวไอ้นั่นน่ะอะไร
หัวใจจ้า
แหมก็มองมาสักพักเลย
ประกาศนะครับรถทะเบียนกไก่บใบไม้สามสี่สองสองกำแพงเพชรขยับรถด้วยครับ
เออ ทำไมเขาไม่เข้ามานั่งข้างในกันเนาะ
ทุกคนออกมาไม่ไม่เข้าข้างใน
อ๋อ
ตรงกลางหายไปหมดเลย
ตรงกลางฮะ
เออเชิญนะคะอย่าให้หนูเหงานะ รู้สึกทำไมมองลงไปแล้วรู้สึกเหงาเหงายังไงก็ไม่รู้
หาน้องนุ่นรับรางวัล
เขาอยู่ข้างนอกกัน
หาน้องนุ่นไปรับรางวัลก่อนนะ
เชิญนะคะเชิญเข้ามานั่งกันข้างในนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้านุ่นเนตรนะคะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมที่อยู่โต๊ะด้านหลังนะครับท่านสามารถขยับขึ้นมาใกล้ๆด้านหน้าได้เลยนะครับ
ขอบคุณระบบตรงด้วยนะคะ
นะครับ ท่านที่อยู่เก้าอี้แถวหลังๆนะครับขยับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยนะครับ ตั้งนั่งชิดกันเลยได้เลยครับ ท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับขยับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยนะครับมาอยู่เป็นเพื่อนน้องนุ่นนะครับผม
อ๋อ
และเดี๋ยวเราจะมี เอ่อเรื่องเก้าอี้ประกาศเพิ่มเติมนะครับเรื่องเก้าอี้ประกาศเพิ่มเติมตอนนี้ให้ให้ด้านหลังขึ้นมาด้านหน้าก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วข้างนอกล่ะคะคุณพี่
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวรอคำสั่งสักครู่นะครับรอคำสั่งสักครู่ตอนนี้เขาขอให้ด้านหลังนะครับเคลียร์มาด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับมานั่งชมกันใกล้ๆเลยนะครับจะได้รู้ว่าวันนี้น้องนุ่นสวยแค่ไหนนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
พี่จ๋า
จ๋า
ทุกวันนี้นะชีวิตของวาสนา ถือว่าเป็นบุญมากพอแล้ว ที่วาสนานะได้มาเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของคุณพระอำนวย ได้พึ่งร่มไม้ใบบุญ ได้พี่ทั้งหมดอยู่เป็นเพื่อนฉัน พี่ไม่ต้องเกรงใจฉันเลยนะ
โอ้ย
ฉันน่ะเพิ่งมาใหม่ๆและอีกอย่างถ้าหากว่าภายในบ้านนี้ตรงไหนที่ฉันทำผิดพลาดไป พี่ตักพี่เตือนฉันได้เลยนะ
ได้เลย
รู้จ้ะ
วาสนามีอะไรให้พี่ช่วยบอกพี่เลยนะ
ใช่ใช่แต่พวกเราเนี่ยช่วยกันทำถ้าตรงไหนวาสนาทำไม่ได้บอกพวก
ลุง ลุง
ลุง
พี่นะ เดี๋ยวพวกพี่ช่วย
เออ
ขอบใจนะจ๊ะ
จ้า
ลุงนี้กูแต่งตัวเป็นพานบุญมาจับนางกินนารีสัตว์
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กินนารีเดิน
ไม่เอาบ่วงคล้องบ่วงคล้อง
เดินไปไหน
ครับก็จะไปไหนอะไรล่ะมึงรู้หรือเปล่า
เอาช่วงนี้ก็ยังขยับกันอยู่นะครับ
อ่าครับขยับกันอยู่ขยับขยายเข้ามานะครับมานั่งข้างหน้าแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังก็เข้ามานั่งข้างในนะครับส่วนคนที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็ขึ้นมาบนโลงอะไรวะ
เอาไม่ใช่ คนอยู่ด้านหลังก็ขยับขึ้นมาให้ข้างหลังเก้าอี้ข้างหลังว่างนะครับแล้วก็ท่านที่ยืนอยู่นะครับฉวยโอกาสนั่งได้เลยนะครับผม
ครับผม ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขานี่คนที่อยู่
ประกาศประกาศนะครับประกาศนะครับตอนนี้เก้าอี้ที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับผมเก้าอี้ที่เหลืออยู่ท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับเก้าอี้เหลือราคาแค่ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ว่า
หนึ่งร้อยบาทเสียงปรบมือครับ
เท่านั้นตัว
มึง เธอเชื่อไหมกำลังลุกเลยบอกหนึ่งกูนึกว่าหนึ่งบาทหนึ่งร้อยนั่งคืนอย่างนี้เลย
หนึ่งร้อยบาทตอนนี้เหลือตัวละร้อยนะครับคุณพี่เข้ามาข้างในจะได้มาเห็นว่าผมหล่อขนาดไหนนะครับพี่
โอ้
ท่านอาจจะเคยดูแต่ในโซเชียลนะครับ
โซเชียลโซเชียล
ยังไม่เคยดูตัวจริงผมว่าผมหล่อขนาดไหนมาดูนะครับ
เพราะว่าร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับ
ครับผมใครที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าห้องน้ำก็เข้าแล้วเปิดประตูดูเราได้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้น
ครับเชื่อเนี่ยพูดดูอะไรเนี่ย
กู
เติ้ลกูถามจริงแต่เขายืนตรงนั้นเขาไม่รู้สึกเหม็นอะไรกันเรื่องมึงไง
รู้เปล่า เขาเป็นโควิดอยู่ไม่ได้กินรู้เปล่ากูแอบรักผู้หญิงในคนใช้ใหม่
เฮ้ย
ชื่อวาสนา
ไอ้เติ้ลมึงบ้าหรือเปล่า
จริง แอบโอ้โหตั้งแต่เข้ามาบ้านตอนนั้นคุณพระยังไม่กลับมาบ้านกูมาแอบมาดูทุกวันสวยมาก
มึงแอบมาดูทุกวันไอ้เติ้ล
ไม่รู้ทำยังไงก็เลยเขียนจดหมายมาฉบับหนึ่ง
หามึงเขียนจดหมายหาใคร
จะมาให้วาสนา
จริงเปล่า
เขียนตั้งแต่สามทุ่ม
โอ้
เสร็จเจ็ดโมงเช้าพอดีเป๊ะ แต่กูไม่เคยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าแต่ว่า
ฉบับเดียวนี่นะ
กูไม่เคยให้ผู้หญิงไม่รู้ว่าการให้ผู้หญิงต้องทำท่ายังไงเดี๋ยวกูจะลองก่อน
มึงทำเป็นแบบเออมึงต้องนั่งเงี้ยเออมึงนั่งนะเออเหมือนมันมอบดอกไม้อะ
ว่าไป เออเออ คุณวาสนาครับ ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร ช่วยรับจดหมายของผมไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ว้าย
นี่อะไรเนี่ยเติ้ล
ไอ้เติ้ล
จดหมายครับ
จดหมายใคร
ของใครไม่รู้เก็บได้หน้าบ้านครับ
เก็บได้หน้าบ้าน งั้นถ้าจดหมายมันอยู่ในบ้านกู กูจะเปิดอ่านเลยแล้วกัน
อืมท่านครับ
ทำไม
อย่าเปิดเลยครับ
มันอยู่ในบ้านกู
ก็รู้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เขียนถึงท่านถ้าเกิดท่านเปิดอ่านเดี๋ยวไอ้คนเขียนไปถามว่าท่านเสือกนะครับ
อ้าว
อ้าวไอ้เติ้ลมึงว่าเท่าไหร่
จดหมายมันเป็นของกูมันอยู่ในบ้านกูกูเปิดได้
ครับ
มันก็เลยว่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่เปิดเลยครับ
ตามสบายเลย
จากฝีถึงหนอง
ฮะ
อะไรอยู่เนี่ย
เอ่ออันอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเขียนแต่ผมคิดว่านะเดานะไอ้คนเขียนมันอาจจะเขียนว่าจากพี่ถึงน้อง
อ๋อ
จากนี้ถึงหนองกูต้องเป็นฮีโร่ไมซินแล้วไอ้เมียนะ
จากพี่ถึงน้อง
ใช่ใช่ใช่
วันหนึ่งวันใด ฝีไม่ได้เห็นหน้าหนอง อะไร
วันหนึ่งวันใดพี่ไม่ได้เห็นหน้าน้อง
เออถูกถูก
วันหนึ่งวันใดพี่ไม่ได้เห็นหน้าน้อง
ห้าสิบ
ฮะขอตังค์ราชาห้าสิบ
พี่รัก
ตอนนี้เก้าอี้เหลือตัวละห้าสิบบาทครับ
ลุก ลุกเนี่ย
เออเออเออไม่เป็นไรผมยืนรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็เหลือยี่สิบบาท
อ่ะเดิน ลงเข้าไปทางวัด
เราเล่นห้าสิบนี่เหลือเฟือแล้วนะเข้ามานั่งได้เลยครับเข้ามานั่งได้เลยครับ
จากพี่ถึงน้องวันหนึ่งวันใดพี่ไม่ได้เห็นหน้าน้อง
เออ พี่ไม่เห็นหน้าน้อง
ฝีจะฝีนอนจับไข่ทุกคืนอะไรเนี่ย
ใครมันจะจังไรน้องจับไข่ทุกคืน
มึงดูมันเขียนนี่
มันเขียนว่าพี่นอนจับไข้ทุกคืน
อ๋อ พี่ไม่ได้เห็นหน้าน้องพี่นอนจับไข้ทุกคืน
เออ จับไข้ ใช่
ฝีจะจ้างฉางมาตั้งถางรูหนองอะไรเนี่ย มาถางรูหนองอะไรเนี่ย
พี่จะจ้างช่างมาถ่ายรูปน้อง
เออ
อ๋อ รูนั่งก็ได้
ลูกนั่งก็ได้
รูนอนก็ดี
ลูกนอนก็ดี
ไอ้ที่มันทะลึ่งจังวะ อยากได้ที่สุด คือรูนอนเยิ้มๆไอ้บ้า
พี่จะจ้างช่างมาถ่ายรูปน้องลูกนั่งก็ได้ลูกนอนก็ดีอยากได้ที่สุดคือลูกนอนยิ้มยิ้ม
อ๋อ
อ๋อ
ใครจะมานอนยิ้มยิ้ม
น้องยิ้ม นี่ก็อาบไปเรียนนอนรูเยิ้มเลย
ก็ดูมันเขียนสิ
อืมมันถึงงั้นเหรอ
สุดท้ายแล้ว
เออ
รักและคดถังไอ้บ้าคิดถึงยังเขียนผิดเลยเวน
รักและคิดถึงคิดถึง
รักและคิดถึง
ครับ
มันใช่เหรอ
จากเติ้ล
ใช่ ชื่อนี้
จดหมายทั้งฉบับแม่งชัดเติ้ลคำเดียวเอง
มึงเรียนป หก ตกป เจ็ดใช่ไหมเนี่ย
ป่ะครับผมตอนนั้นผมเรียนสูงครับไม่กล้าเรียนต่ำ
เรียน
เรียนสูง
เรียนสูงแค่ไหน
เออก็ชั้นสี่ครับ
ไม่เรียนสูงจัง
อ้าวกลัวกลัวความเตี้ย
ได้ครับ
พูดไปเรื่อยมึงเนี่ย
กลัวความสูง
เอาไป
ครับผมครับคือผมจะบอกว่าผมเนี่ยแอบชอบคนใช้ใหม่
ต้นแอบชอบเรา
เออ
นั่นไงนั่น
ชื่อวาสนาหน้าตาสวยมากแต่
ชื่อวาสนา
ไม่กล้าจีบไม่กล้าบอกท่านไม่เคยเห็นใช่ไหม
เอา ไม่เคยเห็น
สวยมาก
งั้นเอางี้นะ
เอาไง
กูยังไม่อยากเห็นหน้า
ครับ
แต่กูเนี่ยจะช่วยมึงจีบ
จริงป่ะ
เออ
นั่นเร็ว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 
งั้นเอางี้นะ
นั่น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 
งั้นเอาอย่างงี้นะเดี๋ยวมึงเข้าไปเอาอีกเว้ย ฟังให้กูรู้เรื่องก่อนดิ
ครับผม
เดี๋ยวมึงเข้าไปนะ
ครับ
มึงบอกว่าวาสนาจ้าวันนี้พี่เติ้ลมาหาพี่เติ้ลจะร้องเพลงให้ฟัง
เออ
ผู้หญิงชอบเสียงเพลง
จริงเหรอ
มึงร้องเพลงเป็นไหม
ไม่ค่อยเป็นครับเสียงเพี้ยน
เดี๋ยวกูร้องให้มึงแล้วมึงคอยลิปซิงให้กู
ลิปซิง
เออ
ผมผมเสียงไม่ค่อยดีเคยไปประกวดคนอวดผีแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไร
ไอ้บ้ามันคนละรายการ
ช่วยกันหน่อยเถอะคุณอำนาจมันอยากมีเมียคุณอำนาจสงสารมัน
เดี๋ยวเรานั่งพักกันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปทำงานกันต่อนะพี่นะ ได้ได้
วาสนา
อ้าวพี่ตัน
สวัสดีครับ
โอ้โห มารยาทงาม
ไอ้เติ้ลมึงทำไมต้องกราบขนาดนั้น
สวัสดีวาสนา
อะไรขนาดนั้น
พี่เอาจดหมายมาเออไม่ต้องเดี๋ยววาสนาเห็นรูนอนเยิ้มๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
รูปนั่ง ยิ้มยิ้ม
พี่ต้น
จ๋า
มาหาวาสนาถึงที่นี่เลยมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ นี่ พอพอดีว่าวันนี้พี่รู้สึกอารมณ์ดีเหมือนว่าแก้วเสียงของพี่มันกำลังแตกนมพี่อยากจะร้องเพลงให้วาสนาฟังสักหนึ่งหนึ่งเพลงจ้ะ วาสนาอยากฟังเพลงไหม
ก่อนที่พี่จะร้องเพลงพี่คลายกระดูกหมูออกก่อนจ้ะมันไม่สุภาพ
จ้ะ ปะ
มันไม่สุภาพนะจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
พี่ไป
อันนั้นฟันเขาฟัน
ฟัง วาสนารอพี่ได้แป๊บเดียวเพราะตอนนี้พี่ไปคุยกับ ช่างติดมุงลวดแล้วเขาจะมาติดมุงลวดฟันพี่ให้ เขาจะเอาเหล็กดัด
แหมจะหล่อใหญ่เลยสิ
ใช่คือว่าว่าเมื่อกี้จะถึงถึงไหนวะ ถึงเออพี่จะร้องเพลงวาสนาฟัง
จ้า
วาสนาพร้อมฟังนะ
พร้อมจ้ะพี่
เพราะมากเติ้ล
นะจ๊ะ
ส่งซิกนะส่งซิก
ร้องเลย
เฮ้ย นี่กูตั้งค่าร้องตั้งนานแล้วท่าน
มึงไม่ส่งซิกให้กูเลยอ่ะ
โอ้โหกูซิกจนหน้ากูเป็นมนุษย์อยู่แล้ว
เอานะ
ครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจ ยังว่าง จะขอ โอ้
เอ้า
กินน้ำเลย หิวน้ำอ่ะหิวน้ำ
ขอโทษทีนะวาสนาพอดีว่าพี่เจ็บคอ
อืม
ใครเนี่ยเฉลิมชัยก็มาเหรอ
พี่พี่เจ็บคอพี่ขอขอเดี๋ยวพี่มาพี่ขอกินน้ำแป๊บกินน้ำเหรอ
กินน้ำกินน้ำ
แล้วไม่บอกตั้งแต่ทีแรกนะพี่ดูกินเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพี่เสียไม่ไหวพี่เดี๋ยวพี่ขอกินน้ำแป๊บนึง
สงสงสัยไม่สบาย
กินน้ำก่อนจ้ะ
ขอเป็นพระรับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปี ไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดอู้ ปวดเยี่ยวจังเลย
ฮะ
ปวดเยี่ยวมากเลยอ่ะปวดฉี่มากเลย
พี่เติ้ล
ปวดฉี่
โอ้
นักร้องปวดฉี่เหรอครับตายแล้ว
ย
เป็นไรพี่
พอดีว่าเขื่อนพี่จะกำลังจะแตก
อ๋อเชิญจ้ะ
ฝนมันตกหนักพี่ปวดเยี่ยวเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปเยี่ยวแป๊บนึง
เชิญจ้ะเชิญจ้ะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
เต้นไปเยี่ยวเร็วๆเต้นไปเยี่ยว โอ้จะได้อยู่แล้วคุณอำนาจนิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยอื้อจะเข้า
นิดเดียวเอง หากแม้สวรรค์ ไม่เต้น บันดาลใจ ตราบชั่วชีวิต
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหอาจารย์
มอบใจ มันคง ซื่อตรงต่อกัน รักวันกับวันเท่านั้นคงพอ
ขอแพมเพิร์สสักอันได้ไหมครับ
เป็นผู้ให้
ไอ้เติ้ลทำไมน่าเกลียดจังอะ
ก็บอกว่ายังยังไม่พร้อมยังเยี่ยวไม่เสร็จ
ไม่รู้อ่ะดิ
คนบ้าอะไรเยี่ยวแป๊บเดียวเอง
ไม่รู้ขอโทษทีโอ้โหแล้วสกปรกเหลือเกินมึงปิดไว้เลยนะ มันน่าเกลียด
กูว่ากูเป็นเบาหวานว่ะ
โอ้ยทะลึ่ง
ขอเวลานอกครับ
แล้วเหมือนเป็นแบบนี้ เอาไง
รถ Honda สีบลอนด์ทะเบียนกไก่สบฤษีหนึ่งหกหกเจ็ดพระนครศรีอยุธยาขยับรถด้วยครับ
ไปทุกงานต้องมีจอดรถขวางเกะกะลิเกทุกคน
คนมันเยอะมันก็ต้อง
รถ
เอางี้
เอาไงครับ
รถป้อแป้จะเข้าเมนครับจอดขวางเมน
อ่ะ
เอางี้นะ
ลิเก
เอาไงครับ
นี่
มึงไปพูดกับเขาแต่ผู้หญิงมันต้องมีหางเสียง
เออ ครับผม
เดี๋ยวกูเป็น account ให้มึง
แอคโค ไหนมีมาใหม่ตลอดเลยมาแอคโค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดให้
ได้ครับได้ครับ <coughs> สวัสดีครับ
ครับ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 
สองคนน่าเล่นก่อนบ่ายใครเครียดจริงเลย
สวัสดีครับ
ครับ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 
มีแอคโคด้วย
สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีจ้า
ครับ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 
จ้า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 กูไปจ้าแล้ว
มึงกูเพลินนะดิ
ขอโทษ
กู
สวัสดีครับ
ครับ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 
เออวาสนา
นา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 
รู้ไหมว่าพี่ชอบวาสนา
นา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 
รับพี่ไปพิจารณาไหม
ไม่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 
พี่เป็นคนดี
ดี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 
เหล้าไม่กิน
กิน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  ไอโคไอโค
บุหรี่ไม่สูบ
สูบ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 
ยังไงแน่จ๊ะ
ผู้หญิงพี่ไม่เที่ยว
เที่ยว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 
ค่าตัวคืนนี้พี่ไม่เอา
เอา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 
เดี๋ยวมึงก็โดนโซเชียลอีไอเตอร์หนีเวน
วาสนา
นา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 
พี่เลี้ยงหมาตัวหนึ่ง
หนึ่ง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 
หมาพี่มันหนีออกจากบ้าน
บ้าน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 
มันกลับมาท้อง
ท้อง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 
ไทโร่หมากู
กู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 
ไอ้ชาชั่ว
มึงก็เลยชั่ว
หมาเลี้ยงไว้เอาของกูไป
ทะลึ่งแล้วมึงเนี่ย
อ้าวเป็นไงโดนบ้างกันเป็นไงท่านนี่คนนี้วาสนา
ไหนแนะนำรู้จักสิ
นี่ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไป วาสนาเธออยู่ที่เนี่ยเธอคงจะเคยเจอกับคุณพระแต่ไม่เคยเจอลูกคุณพระใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเขารับราชการนานๆที่จะกลับมาเขาชื่อคุณอำนาจอ่ะทำความรู้จักกันไว้
ได้จ้ะได้จ้ะ
นี่คุณอำนาจ
วาสนาไหว้ค่ะคุณอำนาจ
นี่เป็นครั้งแรกที่อำนาจพบวาสนา
ถ้าหากว่า ต้องการอะไร เรียกใช้วาสนาได้นะคะ เป็นคนใช้ใหม่ค่ะ
ครับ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 
เย้ ของฉัน
อะไร
ของฉัน
เฮ้ยหน้าตาสาสวย
อืมอย่าของกูนะ
สวยอ่ะ
ของผม
ทำไงดีอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ชอบ
ชอบคนไหนคนอื่นเยอะแยะ
ไอเวรคนนี้สิ
ไม่ไอ้เขียวโตก็ได้มันทำไมต้องมาเอาคนนี้ด้วยล่ะ เขาอ๋อเขาติดรางวัลเยอะมึงจะกะหวังรวยกะเป็นหมูของเขาสารเลย
กูชอบมึงสองจีบเลย
ฮะ
สองจีบหน่อยผู้หญิงเรา
ได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านจีบต้องจีบแนวผมนะ
แนวไหน
มันจะแนวการเต้นน่ารักน่ารักนิดหน่อย
นี่นี่
นี่นี่
ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ
จะต้องเต้นน่ารัก
ไอ้เติ้ลมึงเต้นแล้วมึงกายภาพบำบัดเหรอฮะ
ข้าวตอนน้ำเกลือ
เต้น